ครับวันนี้มะเมย์มะเหมียวครอบครัวมานะครับ วันนี้ ก็ จะ ผมก็จะพาไป ทำการต่อภาษีนะวันนี้ก็จะไปต่อภาษีที่อำเภอรัตนบุรี หรือว่าขนส่งรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ได้ ครบรอบนะครับ ก็จะเป็นช่วงสิ้นเดือนนี้พอดีสิ้นเดือนกรกฎาคมครบรอบภาษีรถยนต์ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ด้วย แต่ตอนนี้รถมอเตอร์ไซค์ต้องตรวจสภาพ ในการต่อครบ 5 ปีนะแต่ตัวรถยนต์ ไม่ต้องตรวจสภาพก็คือไปต่อได้เลย เพราะยังไม่ครบ 7 ปีนะครับ ก็ วันนี้ก็ถือโอกาสไปต่อเพราะว่าอากาศก็ดีฝนฟ้าก็ครึ้มๆ ฝนไม่ตกหรอกแต่ครึ้มๆอาจจะตกก็ได้ระหว่างทางนะฮะแดดไม่ค่อยมีอากาศเย็นๆสบายๆแล้วก็ ก่อนจะเป็นวันหยุดยาวนะครับพรุ่งนี้ นะครับแล้วก็วันนี้วันที่ 12 กรกฎาคม เป็นวัน The Match ด้วยนะครับ The Match ลิเวอร์พูลแมนยูแดงเดือดที่ราชมังนะกรุงเทพนะซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลยเพราะเราอยู่สุรินทร์ <laughs> พูดไปงั้นแหละแล้วก็เป็นวันที่ <laughs> วันดีนะวันดีเพราะว่า ผมเด็ก หงส์ฮะเด็กลิเวอร์พูลก็หวังว่าวันนี้จะยิงแมนยูได้เยอะๆหน่อยนะครับ ซึ่งไม่เกี่ยวกันก็พูดไปงั้นเลยครับพูดก็ เดี๋ยวก็เราจะไปรอดูกันที่ขนส่งรัตนบุรีสุรินทร์ฮะขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะครับสาขารัตนบุรีนี่แหละ ตั้งทริปไปครับทริปจากบ้านนะครับที่บ้านเลยนะครับ00 กิโลเมตรนะครับ ก็จะดูว่าจากบ้านเนี่ยไปถึงที่ขนส่ง รัตนบุรีเนี่ยอำเภอรัตนบุรีจะประมาณ กี่กิโลเมตรจะกี่กิโลเมตรถึงนู่นนะครับ ถึงที่ขนส่งนะครับเรามารอดู ระยะทางกันด้วยครับ จากบ้านอำเภอบ้านจากบ้านปิงนะครับ บนอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ผมเคยถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งของปีที่แล้ว แต่เป็นแบบบรรยากาศตามทางลายทางที่เดินทางไปนะครับ ตอนนี้ก็ จะเป็น บอก ระยะทางจากกิโลไปแล้วก็ เดินทางไปถึงที่นู่นถึงจะถ่ายนะครับไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ ผมก็มาถึงที่สถานีขนส่งหรือว่าขนส่งรัตนบุรีนะครับ ขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะฮะมาถึงแล้ว ตอนนี้ก็จอดรถอยู่ ตรงที่จอดรถแล้ว เดี๋ยวให้ดู ด้านหลังอีกทีเดี๋ยว สิ่งที่จะเตรียมนะครับ เตรียมมาต่อภาษีนะก็คือมีเล่มนะครับ เล่มรถ แล้วก็พรบนะครับ อันนี้พรบนี่ผม ได้มาจากแถมจากในตัวประกันนะครับ ประกันชั้นหนึ่งเขาแถมมาให้นะครับ เขาแถมมาพรบมาด้วย ก็สามารถไปต่อได้เลย สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเงินนี่แหละครับ เงิน รถผมเป็น จดทะเบียนเป็น ส่วนบุคคล2ที่นั่งนะครับ2ที่นั่งส่วนบุคคลก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้าใครไม่ได้ ซื้อประกันหรือว่าไม่ได้ต่อประกันหรือว่าไม่ซื้อประกัน ก็ไปซื้อพรบในขนส่งได้เลยเขาจะมีจุดขายพรบให้อยู่ ซึ่งเขาก็บังคับนะครับ ถ้าไม่ซื้อพรบก็ไม่สามารถต่อภาษีได้ก็คือต้องซื้อพรบด้วยก่อนต่อภาษีนะครับ โอเคเนี่ยครับผมจะกำลังจะเดินขึ้นไปต่อภาษีเดี๋ยวดูนี่นะครับขนส่งมาถึงแล้วเดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็อยู่ที่ขนส่งที่จอดรถแล้วนะครับขนส่งรัตนบุรีตรงนี้ข้างหน้านี้ครับ นี่ ตอนนี้ใช้ระยะเวลาจากบ้านนะครับก็ประมาณนี้เลยตามนี้เลย 32.7 กิโลเมตรนะครับ ระยะทางที่มาขนส่งนะครับนี่จับทิปมาอันนี้คือ หักลบ ที่แวะกดเงินกดอะไรก็อยู่ประมาณ31โลประมาณ32 31โลนี่ครับ ก็ประมาณ30กว่าโลนี่แหละครับตามนี้เลย มาถึง โอเคเดี๋ยวไป ต่อภาษีกันตอนนี้เวลาก็เที่ยงนะครับเที่ยง5 นาทีเดี๋ยวต้องไปดูกันว่า เจ้าหน้าที่เขาพักเที่ยง ทานข้าวกินข้าวหรือเปล่าหรือว่าต่อได้เลยแล้วผมไปดูเพราะผมเคยมาต่อเห็นเขาจะเอาเงินไปเข้า ธนาคารประมาณบ่าย 2นะครับถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวลงไปต่อภาษีกันนะลองไปสอบถามกันดูครับ โอเคไปกันเลย ตอนนี้ก็ลงรถมาแล้วนะครับก็ จะไปสอบถามแล้วก็ ไปต่อภาษีครับ ประจำปี อยู่บริเวณนี้นะครับ มีที่คัดกรองด้วยต้องขึ้นไปสอบถามกัน นี่ก็มารอต่อได้เลยนะครับลองถามดูกันนี่เราก็ต้องมากดบัตรคิวนะครับต่อภาษีอย่างเดียวเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ เปลี่ยนแปลงต่อภาษีนะครับกดบัตรคิวนะครับ มากดบัตรคิว A52 นะครับบัตรคิวที่ได้รอบนี้วันที่ 12 เดือน 7 2565 เที่ยง 23 นาที ก็ทำการส่งเอกสารต่อไปแล้วนะครับก็ รอครับนั่งรอพรบเรียบร้อย ไม่ได้ตรวจสภาพเพราะว่ารถยังไม่ครบ7 ปีนะครับ รอนะครับ เที่ยงรอไม่มีค่อยมีคนนะครับ
เจ้าของรถชื่ออะไรคะ เจ้าของรถชื่ออะไรคะ
เอาพาบนคลองครับ
ทองเนาะมีคนเขียนเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยตัวเองมีเป็น1,100ไหม เพราะ1,050 บาทเองมีไหม
ไม่มีครับเขาให้มาเขาให้มาเต็มเลยครับเขาให้มา 2,000
โอ้ย ทำไมเขาให้มาพอดีแท้พอดี2,000แท้
โอเคครับก็ขั้นตอนการต่อภาษีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนเที่ยงก็ต่อได้นะครับแต่ถ้า ทำใบขับขี่ก็เจ้าหน้าที่เขาจะพักเที่ยงนะครับ โอเคกันก็เรียบร้อยครับนี่ ได้ใบ สี่เหลี่ยมใบภาษีมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ ง่ายๆครับก็ถ้า รถไม่ได้ตรวจสภาพแล้วก็มาต่อได้เลยมีพรบแล้วก็ต่อได้เลยถ้าไม่มีก็ซื้อในขนส่งแล้วก็มีที่จุดขายพรบอยู่ ก็เสียไปที่ 1,050 บาทนะครับสำหรับ ค่าภาษีนะครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ bye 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 bye